หนึ่ง ปีกับการขี่ Harley Davidson ผมได้เรียนรู้อะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ Nightster Special สองพันยี่สิบสี่ คือ Harley Davidson คันแรก ที่ผมรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมาก ๆ ที่มี Harley Davidson เป็นของตัวเอง มันพาผมออกเดินทางไปพบเจอสิ่งต่างๆ สถานที่ใหม่ ๆ และผู้คนที่หลากหลาย ความสงบและความสุข มันเป็นสิ่งที่แปลกที่เรากลับได้รู้สึกจากการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ ผมเคยขี่เจ้ารถคันนี้ไปแคมปิ้งคนเดียว มันคือครั้งแรกที่รู้สึกว่าเราได้เอาตัวเองออกจากโลกภายนอก ด้วยการเดินทางกับรถคู่ใจของเราเหมือนที่เราต้องการ ในการเดินทางเพื่อค้นหาความสุข ผมก็ได้พบกับอิสระที่เอาตัวเองออกจากความวุ่นวาย ไปสู่การยืนมองเวลาค่อยๆให้มันเลื่อนลอยไปแบบไม่มีความกังวล ท่ามกลางสายหมอกที่โอบล้อมให้เราผ่อนคลาย ประสบการณ์แปลกๆที่บางครั้งเราไม่คิดว่าเราจะเจอ
แต่ทำไมครับพี่แต่ทำไม
แต่ทำไม แพ้กลางคืนอย่างนี้
หรือการขี่มอเตอร์ไซค์ตากฝนที่แต่ก่อนเราเคยตั้งคำถามกับกลุ่มคนที่ขี่สองล้อ ว่าขี่กันไปทำไม จะตากแดด ตากลม ตากฝุ่นกันไปเพื่ออะไร แต่ความสุขที่มาพร้อมกับอิสระบนสองล้อ ในบางครั้ง มันก็พาเราไปพบเจอกับความสวยงามของธรรมชาติ ที่ในชีวิตจริงเราอาจจะหาความสวยงามแบบนี้ไม่ได้ หรือถ้าจะหาได้ก็คงไม่ได้มาจากการขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ไกลๆแบบนี้ สถานที่ในหลากหลายแห่งที่เราแทบหาโอกาสไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีธุระหรือไปหาคนรู้จัก แต่การขี่ Harley ก็พาผมไปในหลากหลายแห่ง ที่ชีวิตจริงเราอาจจะไม่มีโอกาสไปเลยด้วยซ้ำ แต่มันก็พาเราเดินทางไปถึงที่แห่งนั้น เหมือนกับว่านี่คือโชคชะตาที่เราเลือก และโชคชะตาก็เลือกให้เราเดินทางไปเส้นทางนั้นเหมือนกัน
ได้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 คอนเทนต์อีกแล้วคอนเทนต์อีกแล้ว เอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ดิ
การขี่รถทำให้เรารู้จักและเข้าใจกันอย่างง่ายดาย การพบเจอคนที่ชอบเหมือนกัน รับรู้เรื่องราวจากแต่ละคน ทำให้เราได้เห็นถึงประสบการณ์การเดินทางที่น่าจดจำ และความประทับใจของผู้เล่าที่มีความสุขในการขี่ Harley Davidson จากจุดเริ่มต้นของการขี่คนเดียว สู่การเริ่มรู้จักพี่ๆหลากหลายท่านที่ได้สอน ได้แนะนำ และให้ความอบอุ่น พร้อมกับการดูแลกันและกันตลอดการเดินทาง ทำให้เรารับรู้ถึงความสุขของการขับขี่กับเพื่อนๆ ความชอบที่กลายเป็นความหลงใหล การแลกเปลี่ยนความรู้สู่การแลกเปลี่ยนความสุข ทำให้ผมเริ่มเข้าใจว่าทำไมคนขี่สองล้อ ถึงมีความสุขเหลือเกินเมื่อพบเจอกัน เมื่อเวลาผ่านไป เราจะได้รู้จักมิตรภาพดีๆมากขึ้น กลายเป็นความผูกพันซึ่งเปรียบเสมือนพี่น้องผองเพื่อน ที่ไม่ได้พบเจอกันมานานแสนนาน ในวันนี้ทุกคนได้กลับมาพบเจอกัน ได้มามีความสุขด้วยกันในการออกเดินทาง การเข้าสู่ครอบครัวดาวทาวน์ถือเป็นการเปิดมุมมองให้กับชีวิต การเดินทางเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของวัยรุ่นดำทอง ที่วงการ Harley Davidson ในไทยไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะเป็นกลุ่มที่มีความสามัคคี และมีความเป็นกันเองมากๆ พร้อมกับคติประจำกลุ่มคือ ใช้ Harley Davidson เปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของร่างกาย ยิ่งทำให้ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ออกเดินทางไปพบเจอพี่น้องดาวทาวน์ ในช่วงแรกต้องยอมรับเลยว่าแอบกังวลว่าจะไม่มีคนคุยด้วย เพราะเราก็เป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ากลุ่ม แต่พอออกทริปไปด้วยกันสักพัก ความกังวลก็ได้หายไป กลายเป็นความเอ็นดูและสนิทกัน โดยที่แห่งนี้มีเพียงผู้ที่หลงรักใน Harley Davidson เราออกมาเพื่อสนุกเพื่อใช้ชีวิต และหาความสุขเพียงเท่านั้น และเมื่อเวลาผ่านไป ผมก็เริ่มรู้จักเพื่อนๆพี่ๆหลากหลายท่านมากๆ จนบางครั้งผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่า การที่เราขี่สองล้อทำให้เรารู้จักคนได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ จากที่ไม่เคยรู้จักกัน แค่จอดรถคุยกันไม่กี่คำ กลับกลายเป็นเพื่อนร่วมทาง จากการยกมือทักทายบนถนนเส้นหนึ่ง กลายเป็นมิตรภาพที่ยาวไกลเกินกว่าที่คิดไว้ มันทำให้ผมเชื่อจริงๆว่า บนถนนสองล้อ ไม่มีคำว่าคนแปลกหน้า มีแต่คำว่าพี่น้องร่วมทางเท่านั้น
โอเค โอเค
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
และ การที่ได้มีคู่ชีวิตที่ support ผมถือว่าเป็นมิตรภาพที่ผมโชคดีมากเช่นกัน เพราะภรรยาของผมคอยสนับสนุนผมเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไร แม้กระทั่งการมาขี่ Harley เพราะใช่ว่าผู้หญิงทุกคนจะชอบซ้อนมอเตอร์ไซค์ แต่ภรรยาของผมก็เลือกที่จะเดินทางกับผมเสมอ ทั้งๆที่ชีวิตจริง เธอก็คงจะไม่อยากเอาตัวเองมาตากแดดตากลมแบบนี้ มันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมได้เลือกแต่งงานกับภรรยาของผม เพราะไม่ว่าผมจะเดินทางหรือทำอะไร ผมจะมีเธอคอย support เสมอ และผมก็จะเป็นกำลังใจในทุกเส้นทางของภรรยาผมเช่นกันครับ
ไม่เว้ยว่าขาจะตาย ทางมาเลยได้แล้วโคตรน่ากลัว หนูไม่ง่วงเลย
การให้ต่อสังคมคือสิ่งที่ใครทุกคนมีความสุขที่จะให้ และการขี่ Harley Davidson นำพาให้ผมเดินทางมอบสิ่งดีๆให้กับสังคม ได้เห็นรอยยิ้มของผู้รับ ซึ่งบ่อยครั้งเป็นโรงเรียน ได้เห็นน้องๆยิ้มมีความสุข ร่วมกับกลุ่มต่างๆ ซึ่งในชีวิตจริงหรือในหนึ่งปี เราจะหาโอกาสมอบการให้ต่อสังคมได้กันสักกี่ครั้ง แต่การขี่ Harley Davidson ทำให้ผมเข้าถึงการทำดีต่อสังคมแทบจะทุกเดือน มีน้อยให้น้อย มีมากให้มาก แต่การให้ทุกครั้งย่อมสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นให้กับผู้ให้และผู้รับเสมอ ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าเราไม่ได้แค่ขี่ไปเพื่อหาความสุขให้ตัวเอง แต่ทุกครั้งที่เรารวมตัวกัน เราก็มักจะหาทางแบ่งปันสิ่งเล็กๆ กลับคืนสู่ผู้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นการขี่ไปมอบทุนการศึกษาให้เด็กๆ การบริจาคสิ่งของให้โรงเรียน มันทำให้ผมเห็นว่า Harley ไม่ใช่แค่รถ แต่มันคือสะพานที่เชื่อมเราเข้ากับสังคม ทำให้การเดินทางของเรามีคุณค่ามากกว่าการถึงจุดหมาย สุดท้ายแล้ว การขี่สองล้อ ไม่ได้แค่พาเราไปตามท้องถนน แต่มันยังพาเราไปสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคม ทำให้เราเข้าใจถึงคำว่ามิตรภาพ ที่นำพาเรามารวมตัวกัน ที่มันสะท้อนกลับมาหาเราเสมอ ทุกครั้งที่เราเห็นรอยยิ้ม ทุกครั้งที่เราได้ยินคำขอบคุณ และผมเชื่อว่า เวลาทุกวินาที น้ำมันทุกหยดที่เราได้ใช้ในการเดินทาง มันมีความหมายและความสุข ตราบใดที่เรายังอยู่บนท้องถนน เราจะยังมีโอกาสได้ให้ และได้แบ่งปันความสุขต่อไปแบบไม่มีวันจบ หนึ่งปีที่ผ่านมากับการขี่ Harley Davidson อิสระ มิตรภาพ และการให้ คือสิ่งที่หล่อหลอมผมตามการเดินทาง ทุกการบิดคันเร่ง ไม่ได้สะสมแค่ระยะทาง แต่มันคือการสะสมความรัก ความสุข และความทรงจำของการใช้ชีวิตบนสองล้อ ทุกการเดินทางคือการสร้างเรื่องราวให้กับชีวิตของเรา ขอให้ทุกคนขับขี่อย่างปลอดภัย และมีความสุขมากๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ